สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน
สบายดีพี่น้องสบายดี
น้องบอลสิไปไสลูก ฮะ บ่
ไปหาหนาว
สิไปหาย่า สิพากันไปหาย่าน้องบอลนะพี่น้องเด้อไปก็สิ มาแล้วก็สิเตรียมเครื่องเตรียมของอันเดินทางออกมาเซโนเพราะว่าแม่จีดเพิ่นมาแล้ว มาจากมหาไซแล้วเพิ่นอยู่ในเฮือนนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็มีเครื่องของออโต้แน่ FC เพิ่นฝากมาให้เด้อพี่น้องเด้อ น่าจะเป็นรถพี่น้องน่าจะเป็นรถเข็นเนาะพี่น้อง FC เพิ่นฝากมาให้แล้วก็ บริษัทเพิ่นโทรมาบอกแล้วให้ออกไปเอาแต่ว่า ยังบ่ได้ออกเมื่อพี่น้องเอ้ยตอนแรกพุ่นแหละออกเมื่อแล้วก็สิให้บ่เต้ไปเอา
แม่ คือแม่ จะไปอะไรเนี่ย
ฮะ
มาค้าเมื่ออ้วนเอาเมื่ออันนั้นขอสิเอาเครื่องวัดนี่แต่เจ้าเมื่อก็ได้
จะไปอะไร
ขาเมื่อ
อืม บอลขี่รถน้ำข่อยก็ได้เฮ้ยมีหยังลูก
แม่ มัน บัดจ้าไปบัด ขาไปนั่น ขาไปนั่นนะจะไปอะไร
ขี่รถจักรไปเลยลูก เจะสิอยู่น้ำลาวเลยบ่ลูกไปนี่
บ่
ฮะ
บ่
เขาสมมุติว่าไปแล้วเอาจะอยู่นำเด้ซะ
บ่
บ่อยู่ เอาเราจับไว้สมมุติว่า
จับไว้เขาก็แย่
เราจับไว้เรามัดไว้ว่าสิเฮ็ดได้ซะ
เขาก็แย่เลย
<laughs> เฮากะแล่นเลยว่ะ
เขาลงกับเพื่อนเลยแหละ
เฮาโดดลงจากเฮือนเลยป้า เฮาโดดลงจากเฮือนเลยว่ะ เพิ่นโทรหาย่าเพิ่นแล้ววานเนี่ยเพิ่นน่ะไปเฮ็ดเวียกอยู่โรงเรียนนั่น อนามัยโรงเรียนเขาให้เพิ่นเดือนหนึ่งล้านหาพี่น้องเอ้ย เดือนหนึ่งล้านหาบ่บอลเราเว้าเมื่อวานนี่ แม่นแล้วเนาะเขาให้เราเดือนหนึ่งล้านหาแล้วว่ะอัน โรงเรียนนั่นใกล้กันกับเฮือนนั่นแหละเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งนำกันนะพี่น้องเด้อว่า เราสิออกมาหาซุมเฮาได้บ่ไปฮอดเฮือนแล้วจึงสิโทรหาเพิ่นให้เพิ่นออกมาหาเนาะ สิเอาเงิน FC ที่ FC ให้เพิ่นแหละพี่น้อง500บาทเนาะ สิเอาไปให้ลาวพี่น้อง
ไป
ปะปะ อ้นกับน้องบอลก็มาฮอดแล้วพี่น้องย่าน้องบอลแล้วแม่น เพิ่นเข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ในโรงเรียนหลังนี่แหละหลังสีเขียวๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ้นกับน้องบอลก็พากันนั่งท่าเราในหัวนี่พี่น้อง โทรหาลาวแล้วพี่น้องโทรหาบ่ติดพี่น้องมาฮอดแล้ว แล้วพอเราบอกว่าเราเฮ็ดเวียกอยู่นี้มาฮอดแล้วโทรหาแม่แม่สิย่างออกมาหาสิเจ้าได้อยู่ หากเข้าไปมันมีรปภเผาหายันรปภเพิ่นบ่ให้เข้าดอกเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เลยพากันมานั่งท่าอยู่นี่พี่น้องเบิ่ง คันบ่ลูก อันแข้งขานี่ได้แนวแม่ได้แข้งขาลายพี่น้อง เกาอยู่กวดๆจะเห็นบ่เฮ้ยเฮือนหลังเก่าเจ้าลูก เห็นบ่ อยู่บ่ ฮะ สบายดีป่าลุงแม่
สบายดีป้าลุง
เป็นหยังคือบ่อยากอยู่ บ่อยู่แล้วติดแม่แฮงพี่น้อง น้องบอล เสียดายหมากงิ้วนี่พี่น้องเนาะ
เก็บเอาบ่ได้
แต่บ่มีไผเก็บเลย ผู้แตกย้ายอยู่พี่น้อง
อยู่บ่เก็บเอาผิดหมอนบ่แม่
เออ
พาไปเยี่ยมก็มีอยู่เนาะ
เก็บมื้อละเล็กละน้อยเสียดายเด้อนี่ค่ะ
แม่
กกหมากงิ้ว นั่งถ่าอยู่ฮ่มกกหมากงิ้ว
แม่ มื้อใดมาเฮามาเก็บอันเนี้ยนั่นแม่เนาะ มื้อใดมาซื้อถุงยางมาเอาพร้อม
โอ้ย มันบ่แม่นของเฮาลูก เก็บแนวใดของเขา เบิ่งแข้งขานี่ฮะ แต่ตุ่ม แต่ตุ่ม บอลเอ้ย แม่บอกอัน นั่งหลิ้นโทรศัพท์ นั่งแท้นั่งว่า มื้อนี้พาออกเมือแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องบอลก็มีเฮียนแน่ เดี๋ยวอ้นสิถ่าเพิ่นอีกจักหน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ถ่าอีก แล้วจึงสิโทรหาเพิ่นอีก ถ้าเพิ่นมันยังบ่ออกมาก็สิพาน้องบอลไปหากินข้าวปอกข้าวเปียกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วจึงสิกลับมาหาลาวใหม่พี่น้องเบิ่ง เอ้าแท้เอ้าว่า เอ้าฮ้อน คือฝนฟ้าสิตก ฝนบ่ตกเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตกคือสิมีแฮง เฮ้ย เฮือนหลังเก่าค่ะพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เฮือนเลย
เฮือนหลังเก่าที่น้องบอลอยู่กับย่ากะ ให้อยู่ก็บ่อยากอยู่แล้ว น้ำอ้อยลาวก็สิจางแล้วพี่น้องเอ้ย กินน้ำอ้อยก็จนหมดจอกหนึ่งแล้วคนน่ะ
มันหวาน
เราบ่พอเผาอยู่พี่น้อง
มันหวานนะ ยิ่งเบิ่งแม่ มันหวาน
ฮะ
มันยังหวานนะ
มึง อย่ามันจาง
มึงเลย มันหวานอยู่ ยังหวานเนาะ
หวานแซ่บลูกเอ้ย โทรหาลาวอีกเทื่อหนึ่งก่อนพี่น้องเลย มาฮอดแล้วพี่น้อง อ้นก็ได้ มานี่ก็โทรหาย่าเพิ่นน่ะ เพิ่นโทร อันนั้น เพิ่นฮับสายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิออกมาหาเด้ ลาวย่างออกมาแล้วเด้ ลาวย่างออกมาเลย โทรติดละ นั่นเด้ ฮ้อนก็ฮ้อน ไปเฮ็ดเวียกนี่แหละ
พี่ พี่ ไป
เรายังบ่เห็นเลย ตาเรามัวเลย
พี่ ลงแล้วก็
เอาน้ำให้เรา น้ำอ้อยค่ะ ไผสิเอาตัวนี้ลูก เอาตัวใหม่ลูก
พี่ อยู่พี่
นั่งดมมันควันหมากงิ้วอยู่ หมากงิ้วเข้าปากเข้าดังอยู่นี่
ถู เก็บกวาดหมู่
เป็นอะไรเฮ็ดเวียกหาเมื่อยบ่
เออ เมื่อยอยู่หักกาพอเฮ็ดอยู่อยู่ในนี่ค่ะ
เอาน้ำอ้อยเย็นๆ
ต้องขอบใจเด้อเด้อ ปลาแห้งอ้วน
เออ
กินกุ้งเต็มจานบอกอ๋องว่ะหน้าใหญ่เฮากระตุก
บ่ <laughs>
<laughs> อ้าวสบายดีพี่น้อง FC <laughs> FC หน้ามาแต่อนามัยหั่น
เดือนเท่าไหร่
เพิ่นให้เดือน1.5 ล้านฮักกับเขาได้ช้ามื้อนี้แหละ
เออ เออเออเออ
เออฮักก็เฮ็ดได้อยู่ในนี่สบายอยู่อ่อนเอ้ย
เออเออ
ถูมื้อหนึ่งสองเทื่อ
เออ
ตอนเช้ากับตอนแลงแล้วก็เก็บนิดหน่อยทิ่มมันคุยุกขี้เหงื่อนะมันนี่แหละ
เออ เอามันมาขึ้นเฮือนใหม่
เออ
ขึ้นเฮือนใหม่ย่าเฮา
เออ
เอามันเข้ามานำ
มันก็ได้เงินได้คำได้หากะเฮ็ด หากะช้ามื้อนี้
FC ฝากเงินมาให้เจ้า500 บาท
เออสาธุสะสมมกขอบใจหลายๆเด้อ ให้
FC อยู่แต่ฮอลแลนด์พู้
อยู่ดีมีแห้งให้ถือเลขหกโต
FC อยู่เมืองนอก
โอ้
อยู่เมืองนอกอยู่ฮอลแลนด์พู้ละฝากมาให้ ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยเออ
โอ้ยขอบมกขอบใจหลายๆสาธุ
เออ
ให้ ร่ำให้รวยกว่าเก่าให้อยู่ดีมีแห้งทุกๆเด้อ
เออ
เฮ็ดอนามัยจังบ่ได้เหงาปานใดจังบ่คือนอนร้านปานใด
เออ
ไปเฮ็ดเวียกนอนผู้เดียวนี่จมลงจม <laughs> คือนอนมัน
ว่า
บอกอ๋องว่าคือนอนมันยังแม่มันอยู่นำแม่มันกินกุ้งเต็มจาน
ว่า
<laughs> กุ้งโตบักใหญ่บักใหญ่มันว่าเต็มจานมันว่าหน้าใหญ่หากระโตก
เออ FC ฝากเงินมาให้ซื้อให้กิน
อืม
บ่ได้อยากอยู่เมื่อไปนี่เราเอาจับเชือกมัดแล่นแล้วเราบ่ให้มานะแม่เจ้าเฮ็ดแนวใด
เออ
เฮาก็แล่นเลยแหละว่ะ
เออ
เฮาบ่อยากอยู่เฮาอยู่นำเจ้าว่ะ
เออ <laughs> เป็นความมันน่ะแหละแม่ไปแม่มันนะลูกเนาะ
โดย
เออแม่ก็ดีใจเดี๋ยวจะแพงแม่ก็ <laughs> เฮียนเก่งๆเด้อบัดเข้าเฮียนเด้อลูกเด้อ
อืม จับลูกจับก่อนเงินนี่ จับก่อนเด้อลูกเด้อ ยืนอยู่ซื่อๆลูก
ยังบ่มีเงินโอ้ย
เอาเงินมาก่อนพี่น้อง
กินน้อยแต่
จะบอก
คือเงินใหม่
อืมอืม
ใจเอาซะ มกใจเลยเด้อ
เอา
ให้ดีมีแฮงเด้อ ใจขอบใจ
เออ
ให้กำด้วยให้ถือหกโต
เออสาธุ
จ้า
เอาไว้ใช้เด้อเงินเด้อ
มาใช่แล้วที่เขากินแหละ ยังบ่ได้ยังพอแห้งอยู่ดอกกามือนี่ก็ได้
เพื่อสิมาตื่นเนาะ
เออก็หามือได้
บ่
เอาก็ได้
สาเบิ่งเอาอีกสองมื้อ อีกสองมื้อก็ได้แล้ว แต่ให้มีลาวให้ลาวลูกของเรา
ใจหันออกคือนึง ว่าเดือนนึงมีแต่เช้ามือหาเนาะชาวที่
อืม
บ่ได้เฮ็ดอยู่บนชายอยู่นี่น่ะ
เออใกล้ๆเฮือนอีกเด้อนี่ของเราก็อยู่นี่
แต่แม่บ่ได้รถลา
รถเขาบ่ได้เฮ็ดไม่อัดมันน่ะ
งาน ยามันถึงได้เลยจะเอาโอ้ยบ่ได้
เออ
ตั้งหนึ่งพี่น้องเฮียนว่าสิมัน
บ่ เออ ใครเฮ็ดเวียกมีเวลาพักผ่อนแน่เนาะ เออ
มีอยู่เวลา มื้อวานก็ไปล้างถ้วย ตั้งนั่นให้แสนนึง
เออ
มื้อนั้นไปปัดไปกวาด อนามัยมื้อดอง ปัดนิดเหงื่อ ก็จะให้ 200,000 ต้น
เออ
เอาให้ 200,000 เอา จะได้เขาเอาเนี่ย เมื่อนี่สิให้ 300,000 ไป เมื่อสิคันได้ เขาว่าสิให้ เขาว่า เมื่อที่ช่างเขาเลยอยู่ในนี่ แล้วหมู่อ้าย
เออ
ไปใช้บ่อดใช้ หมู่เจ้า
เออ เขาไปโลดบัดนี้ เฮาสิพากันเมือแล้วบัดนี้ เออ เฮ็ดเวียกซะ บอกลาวได้แม่ลูก ลาวได้แม่ เฮาฮักเจ้าเด้อ เว้าดีๆ เว้ากับลาวค่ะ
มาให้ ต้นงามเด้ ฮะ เออ เด็กเฒ่าลูกได้แม่ดีใจแหละ เจ้าแม่เจ้าพ่อก็ดีใจ เจ้าดี เห็นกุ้งโตไปในจานเต็มจานแม่
เออ ไป ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เฮากันไปเดินทางพี่น้อง เราก็สิเฮ็ดเงินแหละ เราระบายกินเราก็เลยเนาะ เฮาได้มาเยี่ยมลูกเนาะ เมือก่อนพี่น้องเอ้ย บาดนี้ไป โทรศัพท์ฮ้อนหลาย เออ ได้มาหาเราลูกเนาะ
น้ำอ้อย
คลิปนี้อ้นกับน้องบอลก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าย่าเพิ่นก็เข้าไปเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้อง อ้นมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วก็น้องบอลนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย อันเตอร์สปีดนอนกินนม